ฉันรักเธอ ผมเล่นกันครับ
นั่งครับนั่ง
นั่งลงนั่งลง
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะ เสื้อกางเกงส้มนั่งลงด้วย
กางเกงส้มนั่งลงด้วย
อะไรนะ ลิ้นนะ
ลิ้นพันแล้ว เอามา จับอะไรดีจ๊ะ เออนะผิดกฎ
แล้ว
หาทรายดังคือหาทรายดังคือ ให้หยุดหยุดนั่ง
จะบอกว่า
เอเอสไม่ตกแล้ว นี่แหละครับพี่ดุ๊กเอฟ ดังเลยดังเลยดังเลย โอ้กางเกงมึงสูงไปบ้าง อ่ะถ้าพร้อมดูพี่ดุ๊กสักสองรอบ พี่ดุ๊กต้องหันหน้าทางนี้สองทางหนึ่งรอบทางนี้อีกหนึ่งรอบอ่ะน้องๆนั่งก่อนน้องนั่งก่อนเพื่อนนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้แหละ ยังไม่ได้สัมภาษณ์ถ้าพร้อม3 4อ้าวรำระบำจากก่อน
ใจว่าจะนอนจากใจ สายน้ำลงไหล สายน้ำลงไหลกระทบหาดทรายดังคือ กระทบหาดทรายดังคือ
อ้าวลำระบำจากก่อน
สายน้ำลงไหล สายน้ำลงไหลกระทบหาดทรายดังคือ
กระทบหาดทรายดังคือโอเคปรบมือให้พี่ดุ๊กหน่อยครับโอเคถ้าพร้อมแล้ว3 4อ้าวซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงฉุบ
แพ้หลังเลยแพ้หลังเลย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงฉุบ ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงยิงโอ้โหตัวใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
ยิบอ้าวยิบอ้าวยิบ
โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า กิจกรรมเป็นสิ่งนำให้ความสำเร็จ กิจกรรมเป็นแห่งสนุกสนานกิจกรรมทำให้เราเบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสามัคคี
อ่ะดูพี่นะครับดูพี่สองคนนะ ปรบมือหนึ่งครั้งโอเค
พี่แก
ถ้ามีเสียงนกหวีดดังปิ๊ดหยุดที่ใคร หยุดที่ใครคนนั้น โดน ตอนนี้ครึ่งต่อครึ่ง
ปากแก้ว โอ้โหสวยอันนี้เป็นแต้วณฐพร นะคะที่เล่นเป็นอะไรนะ สร้อยฟ้า
อีซอยอีซอย
อีสอยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะอันนี้หนูไม่มีทีวีดูหรอกที่หอในอะลูกที่พี่บอกให้อันนี้คุณชายวุฒิพัฒน์ก็ไม่ใช่คุณชายรัชชานนท์
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ